ผู้ที่ เทวดา กำลังกลับไปเมืองนะครับ และก็วันนี้วันที่สิบสี่เป็นวันว่างนะฮะเป็นวันว่างที่เราบอกว่าเอ้คนใต้วันว่างวันว่างพรุ่งนี้เป็นวันว่างที่เทวดาปกครองเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเราก็ต้องช่วยกันดูแลตัวเองนะพรุ่งนี้เทวดาที่ปกครองเมืองแถวภาคใต้นะจะไม่อยู่นะฮะจะมารับตำแหน่งอีกทีในวันที่สิบห้า เมษายนนะครับที่จะมีเทวดาองค์ใหม่ที่จะมาดูแลนะครับมาครอบครัวนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องๆตอนนี้เข้าแถวต่อได้เลยนะครับนะขอบคุณมากๆเลยที่มาร่วมแสดงมุทิตาจิตนะฮะในวันนี้
สวงมันสั่นมันสูงเสียวเสียวงามแท้รังไห้เรียไหลลมเกลียวเราน้อยอ่อนเรียวเดียวผิวติดลมดอกเอยจะป่าเหมือนนางฟ้ามาใกล้มาเย้ายวนให้หลง
ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ช่วยกันเตรียมงานในวันนี้นะครับ เรามาห้าสิบกว่าท่านถือว่าเป็นวันของครอบครัวจริงๆเลยนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับเป็นการร่วมมือร่วมแรงและเมื่อสักครู่นะครับเราได้ร่วมลงขันเลยนะฮะตามประเพณีไทยเลยที่เราบอกว่าเอ๊ะเราจะร่วมลงขันร่วมลงขันวันนี้เมื่อกี้สักครู่นี้ผมทำหน้าที่ในการร่วมลงขันนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมลงขันก็เรียนเชิญได้นะครับเราตั้งต้นราคาอยู่ที่หนึ่งบาทนะฮะหนึ่งบาทละศรัทธานะครับท่านใดไม่ได้ร่วมนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะนะครับมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้สูงอายุ ขอบคุณในวันสงกรานต์นะครับขอบคุณลุงสมพรไหมดีนะครับซึ่งเป็น ท่านต้นแบบนะครับที่ได้เรียนรู้วัฒนธรรม และก็พยายามสืบทอดให้ลูกให้หลานได้เข้าใจว่าวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะครับไม่ใช่เฉพาะวันสงกรานต์เท่านั้นยังมีวันอื่นๆอีกต่างหากนะครับไม่ว่าเป็นพิธีกรรมทางพุทธศาสนาพิธีกรรมในการแต่งงานนะครับท่านพยายามถ่ายทอดนะครับให้เยาวชนรุ่นหลังนะฮะได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีไทยนะครับซึ่งคนต่อไปจะต้องมารองรับนะฮะสิ่งเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นในสังคมนะฮะก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมแสดงมุทิตาจิตนะครับ โอ้วันนี้ฝากผมมาดูบรรยากาศนะครับด้านหน้านะฮะของท่านคุณลุงนะครับสมพรไปดีท่านคุณป้าไรไหมดีวันนี้ท่านไม่สบายนะครับแต่ว่าเมื่อจากลูกหลานจะมาแสดงมุทิตาจิตนะวันนี้ท่านก็มาด้วยนะครับนะแล้วก็คุณลุงเพลียงนะครับลุงเพลียงของเรานะครับซึ่งเป็นต้นแบบเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยประเพณีพื้นบ้านนะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวท่านอาจจะโชว์เพลงบอกให้เราก็ได้นะครับเพลงบอกนะครับเป็นวัฒนธรรมพื้นใต้นะครับในช่วงสงกรานต์เขาจะไปตามบ้านนะครับที่ผมทำหน้าที่เมื่อสักครู่นะสมัยก่อนเขาจะใช้เป็นเพลงบอกนะครับก็ ก็ไปเลยนะครับแล้วก็คุณป้าหีดนะฮะซึ่งเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งนะครับที่สอนให้ลูกหลานทุกท่านได้ดีเลยนะฮะวันนี้มาหลายๆท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณครูจรูน
ปีนี้ก็อย่ามาบังอยู่นี่นะ
นะฮะคุณครูจรูนนะครับ
ติดหัวลานไว้เลยเนาะเออ
ท่าน อนาคตผู้กำกับหายไปไหนแล้ว
เออนี่เอาลานลานเอาเอาตาดาลานดี
นะครับแล้วก็ นะครับพี่พรนะครับมีบางท่านนะครับอาจจะติดภารกิจไม่ได้มานะฮะแต่ว่าแสดงความมุทิตาจิตผ่านออนไลน์มานะครับออนไลน์มานะครับก็มาทุกท่านวันนี้ร่วมมุทิตาจิตนะครับเชื่อว่าวันนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่ดีมากๆเลยนะครับถือว่าในหมู่บ้านหนองจิกนะครับเป็นวันแรกนะครับเป็นครั้งแรกที่เราร่วมกันนะครับทั้งหลายๆตระกูลเลยนะครับ อ่านะฮะก็ขอบคุณทุกท่าน ท่านใดที่ยังไม่รดน้ำนะฮะขอกราบเรียนเชิญครับรดน้ำทุกท่านต่างอ่าขอบคุณมากๆนะครับอ่าพักผ่อนตามอัธยาศัยนะฮะไปตรวจบัญชีได้นะฮะ <laughs> อ่าอย่าลืมนะเดี๋ยวผมตั้ง ออฟฟิศนะฮะเดี๋ยวช่วยปรับปรุงให้ผมหน่อย <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากแล้วก็บรรยากาศคืนนี้นะฮะหลังจากร่วมกิจกรรมแล้วนะครับเราก็ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะฮะแล้วก็ปาร์ตี้นะครับในตระกูลนะครับพี่น้องมวลมิตรนะฮะชาวบ้านหนองจิกกันนะครับก็ขอกล่าวขอบพระคุณนะฮะ อ่านะฮะขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะวันนี้เห็นแล้วน้ำตาแทบไหลนะฮะเห็นแล้วน้ำตาแทบไหลจริงๆนะครับนะผมก็ติดภารกิจเพิ่งมาเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมาแต่ด้วยความสามัคคีของพวกเราได้จัดเตรียมอุปกรณ์ไว้ครบครันเลยนะฮะร่วมกันเลยก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นเจ้าภาพร่วมกัน เดี๋ยวหลังจากนี้ขออนุญาตให้ท่านผู้ใหญ่นะครับได้ได้กล่าวคำอวยพรให้กับเราก่อนนะครับและหลังจากนั้นเราจะถ่ายรูปร่วมกันวันนี้ใครที่อยู่ในงานเราจะลองอัดเข้าไปดูสิครับว่าศักยภาพของพี่น้องเราวันนี้ได้ขนาดไหนนะฮะเราก็จะช่วยกัน
ไอ้คนทำเต้าเปือนไม่รถเตี้ยน
ครับขณะนี้นะครับเราได้รดน้ำแสดงมุทิตาจิตกับท่านผู้ใหญ่นะครับวันนี้คณะลูกๆหลานๆนะครับได้เตรียมนะครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์นะสำหรับอาบน้ำนะครับเชื่อว่าช่วงสงกรานต์นะครับเป็นประเพณีนะครับที่ให้กับผู้สูงอายุเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการอาบน้ำนะครับวันนี้ขออนุญาตตัวแทนนะครับของคณะเจ้าภาพนะครับนะ
ตานะตานะ ปีต้อง
อ๋อมีมีอีกท่านหนึ่งครับขอเรียนเชิญคุณอาครับคุณครูอาเจ้านะฮะช่วยรดน้ำน้องถานะครับไม่ดีนะครับรดน้ำเลยครับนะขอเป็นคิว นะครับขอเป็นคิวสุดท้ายเลยนะครับแม้เรารอท่านอยู่อย่างเดียวเลยนะเนี่ยท่านไม่มาเนี่ยจะปิดงานไม่ได้นะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะมาทันเวลาเป๊ะ โอ้โหขอบคุณมากๆเลยแสดงมิตรไมตรีของพวกเรานะฮะในวันนี้ครับขอขอบพระคุณนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะแสดงความมุทิตาจิตนะครับโดยการที่เงินเราลงขันกันนะครับเราจะ มอบให้กับผู้สูงอายุนะครับในการทำบุญทำทานนะครับที่วัดซึ่งวัดของเรามีอยู่หลายวัดด้วยกันแถวนี้นะครับวัดหน้าเขาวัดมหาชัยวัดอารามนะครับวัดคลองแคววัดสาว่าย้อยซึ่งเป็นวัดที่ตระกูลของเราให้ความรักความศรัทธาและก็ใช้บริการมาเป็นเรื่อยมานะครับขอบคุณนะฮะน้องถาไหมดีนะครับนะครับแล้วก็คุณอาแต้วนะฮะอดีตคุณครูนะครับผู้เชี่ยวชาญ วันนี้นะครับมาแสดงมุทิตาจิตด้วยนะครับคิวต่อไปนะฮะขอกราบเรียนเชิญตัวแทนนะครับของคณะ คณะลูกหลานนะครับได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ใหญ่นะครับไปยืนประจำหน้าท่านเลยนะครับไปยืนประจำหน้าท่านเลยนะครับเราก็จะ มอบพร้อมกันนะครับเราถ่ายรูปนะฮะ มอบพร้อมกันยืนหน้าประจำท่านก่อนนะครับยืนยืนหน้าประจำก่อนนะครับว่าท่านไหนยืนตรงไหนอะไรอย่างไรนะครับเพื่อมอบหมายนะครับเดี๋ยวมอบพร้อมกันนะครับ ขอบคุณทุกทุกท่านที่มาร่วมแสดงมุทิตาจิตนะครับในวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ ก็ขณะนี้นะครับเราพร้อมแล้วเราจะมอบนะครับนั่งนะครับนั่งแล้วก็ช้าช้าหน่อยครับช้าหน่อยขอถ่ายรูปนะครับช้าหน่อยนะครับ action ช้าหน่อยนะครับ action ช้าหน่อยนะครับมองไปทางด้านกล้องถ่ายรูปครับ action พร้อมกันนะครับห้าสี่สาม action ดี ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยเสียงปรบมือนะครับอีกครั้งหนึ่งได้ไหม โอ้โห ขอเบา sound หน่อยครับขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ด้านหน้าทีละท่านนะตรงนั้นเลยเลยนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็ฟังอวยพรจากท่านผู้ใหญ่ทั้งห้าท่านนะฮะ เอาคนเดียวนะมีหัวหน้าคณะนะครับได้ได้ได้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเรียนเชิญครับ
ไปร้องไป อยู่ไม่ไปร้องอยู่แล้วไม่เราไปร้องไป ไปร้องอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ไว้ภาพเรียกไว้ไปพัดผ้าเลย
เอ่อ
สวัสดี ลูกๆหลานๆนะทุกคน ที่มารวมกันในวันนี้นะครับ แต่วันนี้ก็เป็นความจริงก็เรียกว่าวันวันสงกรานต์ แต่วันสงกรานต์นี่หมายถึงว่าวันที่พระอาทิตย์ โลกเรานี่นั่น แกนของโลกนี่ไปสุดทางแล้ว สุดแล้วก็เกลือรุ่งกลับต่อเช้ารุ่งกลับแกนโลกจะมุ่นกลับวันนี้จะโดนจัดแต่ว่าจะโดนจัด คือว่าเรื่องของคนโบราณเขาคิดไว้ว่าเรียกว่าสงกรานต์หมายถึงว่าขั้วโลกเหนือเนี่ย อันอันขั้วโลกใต้นี่จะได้รับแสงแดดมากที่สุด ถือว่าเป็นวันสงกรานต์โลกเขาก็เป็นแบบนั้นเรื่องเราอยู่ในโลกก็ต้องรู้เรื่องของโลก เรากลับพรุ่งนี้ก็ดวงอาทิตย์ก็โลกเนี่ยก็เริ่มหมุนกลับมาเหมือนเดิม นะครับแต่ว่าช่วงกลับมาสงกรานต์ คนแต่แรกนะแต่วันนี้ก็แฉซาก ใช่ไหมแฉซากแฉครก
อาจารย์อย่าบังนะ ถ่ายวิดีโออยู่
หวยเร่มันโรนจัดเดี๋ยวครกแตกเนี่ยเดี๋ยวซากหักเนี่ย นะมันนี่แตกเดี๋ยวทุกเดชจัดโรนจัดคนเราก็โรนจัดการลั่งน้ำเนี่ยให้กอดข้อพรผู้รักผู้ใหญ่นะ ความจริงเราก็ต้องก็กมาโทษก็กมากรรมกันนะแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ขั้นตอนตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วเราเรียกว่า มโนกรรมซ้ำมโนกรรมกายกรรมวจีกรรมอโหสิกรรมกันนะมีไรที่ว่ากิจกรรมไรที่ว่าหน้าหน้าตีเตียนหน้าลงโทษอะไรก็ถือว่าวันนี้มันเป็นอโหสิกรรมกันเช่นถูกไว้นะอย่าตื้อตีตื้อโทษแม่ที่ลูกลูกลูกแม่แม่ทำไรกันเหมือนกันถือว่าสิ้นสุดกันเร็วเป็นเรียกว่า ลั่งนามพระพุทธมนต์เร็วนะครับ เราก็ไว้รดน้ำพระก่อน นำพระที่ว่าเรานักศาสนาพุทธ พระที่เอามาวันนี้กับพระสิงห์พระประจำจังหวัดนครเรานะครับ แต่ก่อนเขาก็ทำวันนี้เราก็ได้ทำเมื่อคนแต่ก่อน นะ ทีนี้ก็ ในฐานะของ ผู้รับนาม จากลูกๆและหลานทุกคนนะก็ก็อำนวยพร ให้ทุกคนและครอบครัวกันที่ไม่ได้มา ให้มีความสุขอยู่เย็นเมื่อนามนะครับ เมื่อนามนี่จะอยู่แต่น้ำตกน้ำโคลงน้ำเลน้ำจืดน้ำเค็มจะอยู่ในขั้นเดียวกันเนี่ยไม่ทะเลาะกัน นะครับให้เป็น เรียกว่า เป็นคติธรรมเป็นคติธรรมว่าน้ำขั้นเดียวกันถ้าอยู่ในขั้นเดียวไม่ใช่น้ำมาแต่บ้านเคยมาแต่ไหนอยู่ในขั้นเดียวกันเลยกันนั้นนะมันจะไม่ทะเลาะกันจะไม่ไม่กวนกัน เข้าใจครับอันพวกเราก็เหมือนนะ อยู่ครอบครัวเดียวกันอย่าทะเลาะกัน อยู่ต่างครอบครัวก็อย่าทะเลาะกันแต่ยังไม่เกิดความรักความสามัคคีเอาเรื่องวันนี้เป็นเรื่องคิดว่านี่ที่เรามานี่ผลด้วยความรักความเคารพความสามัคคี ก็เอาสิ่งนี้เนี่ยเป็นคติสอนใจนะครับต่อไปข้างหน้าการสืบทอดไปว่า พี่ <coughs> น้องลูกหลานเราทุกคนเนี่ยจะต้องทำเหมือนเราหรือว่าทำดีว่าเราเราบอกว่าเราไม่มีตังค์ ไม่มีทรัพย์สินสมบัติไรที่ให้ลูกให้หลาน แต่ขอให้ทุกคนถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับลูกกับหลานมั่ง อย่าเอาสิ่งเกียรติรวมหมอบให้ลูกให้หลานนะครับก็ทุกคนเป็นทุกข์เป็นทุกข์ตลอดกาลครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณคุณลุงสมพรไหมดีนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าคณะผู้สูงอายุนะฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับขออนุญาตทีมงานนะครับช่วยเอาเก้าอี้มาวางไว้ด้านหน้านี้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันสักหนึ่งภาพนะฮะสักหนึ่งภาพนะผู้สูงอายุนะครับไม่ต้องครับเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องก็ยกมาแล้วถ่ายข้างหน้านี้เลยครับเดี๋ยวคนจะได้เยอะหน่อยนะฮะก็เรียนเชิญนะครับหรือว่าลุงเพียงจะต้องบอกเป็นบท บทเพลงบอกไหมสักสามคำดีไหม คอยรวยคอยรวยเออไปยินว่าเพื่อวันโนราไหมต้นอโนราได้ยินไหมอ่า อโนราเธอมานี่จากบ้านลาลืมทินตันลืมกันนและเพื่อนฝูง และสาว ลูกเกอก็ให้รวยให้รวย อ่ะขอเรียนเชิญทุกท่านเลยที่อยู่ที่นี้นะครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ ยืนด้านหลังหนึ่งแถวนะครับด้านหน้านั่งหนึ่งแถวขออนุญาตกราบเรียนเชิญในช่วงนี้พิธีกรรมพิธีการครั้งสุดท้าย <laughs> ไม่ใช่พิธีการนะฮะก่อนจะเข้าสู่ปาร์ตี้และความบันเทิงขอขอบคุณครับเราลองดูว่าอัดไปได้เท่าไหร่นะครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับด้วยความเคารพนะฮะขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับนะฮะถือว่าประวัติศาสตร์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะฮะเป็นครั้งแรกนะครับถ้าเราจัดได้เราจัดดีเราจะจัดต่อ อ่าดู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 ด้านหลังด้วยนะครับด้านหลังอ่ายืนบนเวทีก็ได้ดูอยู่ข้างบนข้างบนจะได้มองเห็นหน้าทุกท่านเลยนะครับนะเรียนเชิญครับเรียนเชิญน้องถาครับน้องถาเจ้าของกอแก้วแห่งเมืองระนอง รวยนะฮะเศรษฐกิจเรานะครับผลผลหมากรากไม้ไม่ดีนะฮะก็เรียนเชิญได้นะฮะเธอเป็น ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยนะครับเสริมคุณภาพนะครับให้ผลผลิตที่สูงมากเลยจ่ายค่าโฆษณามาด้วยนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับสุดท้ายนะครับขอรูปเป็นพิธีการนิ่งๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ action ตามที่ผมได้นำเรียนนะครับรูปที่หนึ่งครับพิธีการครับห้าสี่สาม รูปที่สอง action ยกมือกดไลค์ตาม Facebook ครับยกมือขวาขึ้นแล้วกดไลค์อ่ามือมือหัวแม่มือชูข้างบนเออ อ่ารูปที่สองรูปที่สามเคยดูดาวกระจายไหมดาวกระจายบาเดินเสนอหน้าเสนอหน้าเออดาวกระจาย รูปต่อไปรูปที่คิดว่าตัวเองสวยที่สุดเออท่าไหนก็ได้ที่คิดว่าตัวเองสวยที่สุดห้าสี่สาม action โอ้โหเสียงปรบมือดังๆให้กับแขกผู้ใหญ่เราแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับขอขอบคุณนะครับตามด้วยงานเพลงเลยนะครับซาวมิวสิกไปเลยครับนะรำวงวันสงกรานต์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับก็เรียนเชิญรับประทาน